สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่านค่ะ เจอกันใน part ที่ 3 นะคะ เขียนแผนอย่างไร ให้ตรงใจ DPA ด้านที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 3 ค่ะ มาดูกันนะคะ ด้านที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนได้สร้างความรู้เอง หรือได้สร้างประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ เกณฑ์ใน PA4 มีทั้งหมด 5 ข้อเหมือนเดิมค่ะ ข้อแรกค่ะ ออกแบบงานหรือกิจกรรมให้ผู้เรียนสร้างความรู้ หรือประสบการณ์ใหม่อย่างเหมาะสมกับวัย สภาพ และบริบทของผู้เรียนและชั้นเรียน ข้อที่ 2 ค่ะ ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมที่ต้องใช้ความรู้หรือทักษะหลากหลาย ข้อที่ 3 ใช้เทคนิคให้ผู้เรียนสรุปความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ด้วยตนเอง เช่น แผนที่ความคิด ตารางวิเคราะห์ การทดลองปฏิบัติ การนำเสนอค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ แสดงให้เห็นถึงการแก้ปัญหาในการให้ผู้เรียนสร้างความรู้หรือสร้างประสบการณ์ใหม่ค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ แสดงให้เห็นถึงผลการแก้ไขปัญหาที่ส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อผู้เรียน ด้านข้อที่ 5 นะคะ กรรมการจะดูที่บันทึกหลังสอนของคุณครูนะคะ ค่ะมาดูกันค่ะ แนวการจัดกิจกรรมนั้นจัดอย่างไรนะคะ คุณครูนะคะต้องจัดกิจกรรมที่ให้มีลักษณะเป็นกิจกรรม Active Learning ค่ะ การทำกิจกรรม Active Learning นะคะ จะทำให้ผู้เรียนนั้นได้ความรู้ถึง 60 นะคะ ถึง 60-70% เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนนั้นได้ลงมือปฏิบัตินะคะ ตัวอย่างกิจกรรม Active Learning อย่างเช่น การพูดคุยแลกเปลี่ยน การทำงานกลุ่มค่ะ มีการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองค่ะ เป็นการแก้ปัญหาด้วยตนเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ คุณครูให้ผู้เรียนนั้นสรุปความรู้โดยใช้แผนความคิดนะคะ อย่างเช่นค่ะ Mind Mapping นะคะ หรือว่าการวาดภาพก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้ผู้เรียนนั้นมีการสะท้อนความรู้หลังจากที่เรียนแล้ว โดยการเล่าเรื่องค่ะ การเรียงภาพค่ะ เป็นการเรียงภาพเหตุการณ์นะคะ ซึ่งทุกกิจกรรมนั้นให้ผู้เรียนนำเสนอเป็นรายบุคคลนะคะ คุณครูจะได้ให้ข้อเสนอแนะ แล้วก็เติมเต็มให้กับผู้เรียนนั้น ได้ทุกคนได้ตรงตัวนะคะ ค่ะ ถ้าคุณครูจัดกิจกรรมตามที่ได้เสนอไปนะคะ รับรองเลยค่ะ คุณครูสามารถได้คะแนนทั้งหมดนะคะ ใน PA4 ในด้านที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 3 นี้เต็มเลยนะคะ ลองจัดดูนะคะคุณครูคะ part นี้เจอกันแค่นี้เจอ